แล้วก็หมดจบไม่มีอะไรแล้วไปตามกรรมแล้ว ถ้าฝึกก็จะไปตามใจแล้ว ท่านบอกเวลาเองฝึกไปนานๆเองจะรู้ เวลาธาตุมันบีบเนี่ยเองไม่อยู่หรอกท่านบอกเองไปก่อนแล้ว ตามกำลังที่เคยฝึกนั่นแหละ บางคนก็ไปแค่สวรรค์เนี่ย บางคนก็ไปเลยถึงพรหมอีกบางคนก็ไม่เกิด เนี่ยที่ฝึกฝึกอยู่เนี่ย รู้นะฮะ ถ้าเราห่างจากความรู้สึกทางโลกบ่อยๆเนี่ย มันจะค่อยๆรู้ ไอ้ตัวสำคัญที่คือโลก โลกคืออารมณ์ทางโลก ความรู้สึกทางโลกที่สัมผัสอยู่ทุกวันเนี่ยทางตาหูจมูกลิ้นกายนี่แหละ เรารับมันเข้ามา จากวัตถุ จากเสียงแวดล้อมสิ่งแวดล้อม ถ้าเราไม่ฝึกเนี่ยเราบังคับมันไม่ได้นะ ขนาดเราได้ยินเสียงเพลง ที่เราชอบในอดีตนะลองฟังเนี่ย ฟังแล้วเฉยๆไม่ได้ คนที่ฟังเฉยๆได้เนี่ยคนที่เบาแล้ว คนที่เป็นพรหมแล้วนู่น นะสังเกตนะมาสวดมนต์มากี่ปี ไม่รู้ว่าฝึกกรรมฐานมากี่ปีว่าแล้วจะไปฝึกที่ไหนก็ตามอ่ะ ก็เรียกว่ากรรมฐาน กรรมคือการกระทำฐานก็คือจิตคือฝึกจิตควบคุมมันจิต แต่ท่านว่าให้มีสตินั่นนะ ให้ควบคุม ควบคุมมันไม่ไปตามรูปรสกลิ่นเสียงให้มากเกินไป นะควบคุมมันได้ พอควบคุมมันได้เนี่ย ควบคุมมันนานๆเข้าได้เนี่ย มันเหนือธาตุนะ เป็นฤทธิ์เลยนะ อย่างเราเนี่ยแค่หูได้ยินเสียงก็ บางครั้งนี่ก็ ไปแล้วล่ะ ยิ่งเสียงไม่ค่อยชอบเนี่ยมึนเลยล่ะบางคน